ข้อความนี้ก็น่ารักมากเลยนะฮะบอกว่าพิมพ์ขอเพลงทีไรไฟเขียวทุกทีโธ่ ขับรถก่อนนะไม่สะดวกอย่าเพิ่งพิมพ์นะ และที่สำคัญนะลองเปิดระบบแบบ พูดอะไรเขาพิมพ์เองได้ไหม Can't Smile Without You เพลงนี้ก็ดีเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังนะถึงที่ทำงานหรือยังครับถ้าถึงอย่าเพิ่งลงนะ <laughs> ฟังกันก่อน แหมพอนี้นะผมบอกคุณผู้ฟังเลยพอประมาณเก้าโมงเป็นต้นไปนะบางทีข้อความเงียบ เออเป็นช่วงที่ดีเจเนี่ยจะไปดูว่าส่งอะไรมาแล้วบ้างนะไป ไปชำระหนี้อะไรเงี้ยนะฮะช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ย อ่ะใครยังไม่ถึงออฟฟิศหรือถึงออฟฟิศแล้วถ้าสามารถแบบฟังเพลงไปได้ทำงานเบาๆไปได้อุ้ยทำไมทำงานเบาๆต้องฟังเพลงเบาๆสิก็สามารถส่งข้อความมาคุยกันได้นะอย่าดีเจเหงา ดีเจเป็นโรคขี้เหงา เอามาแล้ว Smooth Round the World นะครับขอบคุณมากเลยนะฮะที่ส่งเข้ามาทักทายกันเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับบ้านดำนี่แล้วก็ ส่งส่งเขาเรียกอะไรนะแชร์กันไปด้วยนะครับส่งหัวใจรัวๆได้นะจ๊ะบ้านฟ้าแล้วก็บ้านแดง ไปที่เรื่องนี้ก่อนเลยดีกว่า ผมอ่านแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะ ขำหรือว่าเห็นใจดีต้องเห็นใจสิเนาะก็คือที่ฮ่องกงเนี่ย มันก็มีเรื่องของรถไฟใต้ดินเนี่ยคงเป็นช่วงเวลาแบบ prime time เขานะฮะอย่าว่าแต่ฮ่องกงเลยเมืองไทยเองก็ตามทีเวลาแน่นๆเนี่ยมันไม่มีที่จะเข้าที่จะเข้าไปยืนก็ว่าได้นะฮะ มันก็เกิดเรื่องที่นั่นก็คือ มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปอยู่ในรถไฟใต้ดินขบวนนั้นให้ได้ซึ่งเขาบอกว่าแน่นมากแล้วเนี่ยคุณผู้ฟัง คุณผู้ชมไม่มีที่จะยืนเจ้าหน้าที่เขาบอกต้องเลยว่าช่างเชงว่าชิงฉงฮวงจางสังชี่โอ ก็แบบว่าให้รอขบวนต่อไปก่อนนะ เออบอกรอขบวนต่อไปก่อนได้ไหมล่ะอย่าเพิ่งเข้าไม่ยอมไอเฮียไม่ยอมไอเฮียก็พยายามเบียดไอเฮียพยายามแทรก เอาตัวแทรกเข้าไปให้ได้สุดท้ายยังไงฮะเป็นภาพที่เขานอนกองอยู่กับพื้นคือไม่รู้ว่าโทษนะฮะ มิสทีนใครอ่ะ ยันเขาออกมาเนี่ย ตัวก็ปลิวออกมานอนอยู่นอกชานชาลาเลยโถบาดเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยโถ ถ้ามันไม่มีที่ยืนจริงๆนะก็ต้องรอหน่อยนะคุณผู้ฟัง เคยมีประสบการณ์ตรงเลย ที่สถานีฮาราจูกุมันจะมีแบบว่าสายเดียวมันจะแน่นมากที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วยิ่งแบบไปวันอาทิตย์อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ต้องไปเดินวันอาทิตย์มันจะสนุกนะฮะแล้วช่วงเย็นๆจะกลับอะไรเงี้ยโอ้โหมันแน่นจนขนาดแบบแต่เขาน่ารักเขาพยายามเบียดกันที่สุด เดินเข้าไปเดินเข้าแบบปีนอัดกันแน่นอยู่ขนาดนั้นน่ะผมเคยเข้าไปแบบไม่สามารถกระดิกตัวได้อย่างเงี้ยนะไม่สามารถกระดิกตัวได้จริงหรือถ้าแบบเข้าไปไม่ได้นะจะมีเจ้าหน้าที่อ่ะ ดันอ่ะ ผลักเราเข้าไปเหมือนแบบช่วยกันดันบางทีแบบเสื้อเราโดนหนีบหรือว่าเรายังแบบไม่สามารถเข้าไปได้หมดทั้งตัวอะไรเงี้ยหรือว่ากระเป๋าเราติดอยู่เขาจะดันดันดันให้เข้าไปอยู่ในนั้นให้ได้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบเป็นบรรยากาศที่รถไฟ ทั้งใต้ดินแล้วก็บนดินของญี่ปุ่นนะฮะยามาโมเตะไลน์นะฮะอืมอ่ะไปฮ่องกงก็ระวังหน่อยนะ ตุ๊ดตุ๊ด
请小三超地梦，Please turn back from the door。ตุ๊ดตุ๊ด
<laughs> ชอบ เฉิงซิวซ้ำซิวเตมง Please turn back from the door ตุ๊ดตุ๊ดตอนแรกเราก็ตกใจว่าใครเรียกเรานะฮะ อ่ะไปที่นอร์เวย์กันหน่อย นอร์เวย์ไม่มีอะไรมากแค่จะบอกว่านอร์เวย์เนี่ยกลายเป็นประเทศที่ ดินเนอร์แพงที่สุดในโลกแล้วนะฮะ เฉลี่ยตกหัวละสี่สิบเหรียญโอ้โหปกติเราก็ไปกิน อาหารเนี่ยสิบเหรียญสิบห้าเหรียญหรือแพงสุดก็ยี่สิบเหรียญนี่คือสี่สิบเหรียญเนี่ย ต้องมีแบบพันกว่าบาทขึ้นไปนะฮะอันนี้คือ ที่นอร์เวย์นะครับ เอามากันที่ นายกรัฐมนตรีเนเธอร์แลนด์ที่อายุน้อยที่สุดแล้วก็เปิดเผยว่าเป็น แอล จี บี ที คิว ด้วยนะครับ สามารถเอาชนะชาตินิยมขวาจัดด้วยคนที่เป็นมองโลกในแง่บวก เป็นเสรีนิยมแต่รักชาติ สำหรับการเลือกตั้งของเนเธอร์แลนด์ที่ผ่านไปนะฮะ ผู้ที่ชนะเลือกตั้งก็เป็นนายกรัฐมนตรีล่าสุดก็คือ ร็อบ เจเทนนะครับ ซึ่งอยู่พรรคเสรีนิยมสายกลาง ดี หกสิบหก นะฮะ สื่อหลายสำนักเขาก็บอกว่าคนเนี้ยเขาอะเป็นความหวังใหม่ของยุโรปเลย เพราะว่าสามารถเอาชนะฝั่งชาตินิยมขวาจัด คือชาตินิยมขวาจัดเนี่ยตอนนี้กำลังมาแรงในหลายๆประเทศที่ยุโรปเลยนะครับ เขาบอกว่าไม่น่าเชื่อจะชนะได้นะ ปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาชนะได้ ปัจจัยที่ทำให้ชนะได้นะฮะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็คือว่า เขาเป็นคนที่มองโลกบวกอย่างแท้จริงเลย แล้วก็ยังนำเสนอตัวเองเนี่ยเป็นเสรีนิยมที่รักชาติ เสรีนิยมก็สามารถรักชาติได้นะฮะ ถูกไหมคุณผู้ฟัง เพราะว่าแต่ละชาติแต่ละประเทศเนี่ยมันก็มีเรื่องราวดีๆของชาตินั้นที่สะสมกันมานานตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษมาถึงคนรุ่นใหม่ สิ่งดีๆก็สานต่อได้ ไม่ต้องแบบว่า อันนี้ไม่เอา อันนั้นเชยอะไรเงี้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง อันนี้คือเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ เขาคือเขายังรักชาติถึงแม้ว่าจะเป็นเสรีนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ใจประชาชนจำนวนมากเลย ตายแล้วอยากได้นายกแบบนี้ที่เมืองไทยบ้างจังเลย <laughs> รักชาติแล้วก็เสรีนิยมเลยนะฮะ หัวก้าวหน้าเนี่ยดีมาก อยากได้บ้างนะฮะ เพราะว่าอะไร คนเนเธอร์แลนด์เนี่ยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเขาบอกว่ากำลังเบื่อ เบื่อหน่ายกับกระแสเกลียดชังแล้วก็พลังลบในทางการเมือง แต่ว่าบางส่วนก็คงอยากจะไว้ซึ่งเอกภาพในประเทศนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วนายกท่านนี้ชนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ๆสำหรับเนเธอร์แลนด์เลยทีเดียวนะครับ สำหรับร็อบเจเทนนะฮะ อายุ แปดสิบ เอ่อ ขออภัย อายุ สามสิบแปด ปี นั่นหมายความว่าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดของเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ยังเป็น แอล จี บี ที คิว อย่างเปิดเผยด้วย และมีคู่หมั้นซึ่งเป็นนักกีฬาฮอกกี้โอลิมปิก อายุ ยี่สิบแปด ปี หล่อทั้งคู่ หล่อทั้งคู่ และที่สำคัญพวกเขากำลังจะกลายเป็นสุภาพบุรุษหมายเลขหนึ่งคู่แรกของชาติครับ คุณผู้ฟังครับ นี่โลกเรามาไกลแล้วนะครับ เราไม่ต้องดูที่เพศสภาพหรือว่าดูที่รสนิยมของเพศ เราดูที่ว่าเขาเป็นคนยังไง เขาทำอะไร เขามีสิ่งไหนที่เขาอยากจะทำดีๆเพื่อประเทศชาติของเขาบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องดูแล้ว ไม่ได้ดูว่าเขาเป็นใคร เอ้า เป็นเพศนี้ เพศสภาพแบบนี้ ทำไมรสนิยมเป็นแบบนั้น ไม่ต้อง อันนี้มันล้าหลังมากแล้วคุณผู้ฟัง อ่ะไปกันต่อเรื่องของคุณลุง คุณลุงประธานบริษัทตัวจริง คุณลุงคนนี้อายุ แปดสิบหก ปีแล้วนะฮะ ขับ Uber แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นเจ้าของธุรกิจกว่า ห้าพัน ล้านในฟิจิ คือก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาก็แชร์คลิปซึ่งเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียเลย เขาเล่าว่าเขาขึ้น Uber แล้วก็ไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนฟิจิ ขับ Uber คันนี้แหละนะฮะ ปรากฏว่าไม่ใช่คนขับรถธรรมดา ไม่ใช่คนขับรถ Uber ธรรมดา ไม่ใช่ผู้ชราธรรมดา แต่เขาเป็นนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จและเป็นผู้บริหารบริษัทของตัวเอง เขาก็เลยคุยให้ฟังบอกว่าผู้ชายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าบริษัทของเขาเนี่ยมียอดรายได้ถึงต่อปีนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าดอลลาร์หรือราวๆ ห้าพัน ล้านบาท เขาก็เล่าว่าเขาทำธุรกิจเนี่ยมาหลายปีนอกจากทำธุรกิจแล้วเขายังมีภารกิจที่เขาทำมาหลายปีด้วยนั่นก็คือมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กผู้หญิง ยี่สิบสี่ คนต่อปี ในช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา คือรายได้จากการขับ Uber เนี่ยก็เอามามอบให้เป็นทุนการศึกษา ตอนนี้เขาต้องการสนับสนุนเด็กผู้หญิงอีกหลายคนให้มีโอกาสได้ทำตามความฝัน เอ๊ะทำไมไม่ให้เด็กผู้ชายบ้าง เอ๊ะทำไมไม่เจียดเงินจากบริษัทไปให้บ้าง อาจจะแบบขับรถไปแล้วก็มีอะไรนะ งานอดิเรกไปอะไรอย่างประมาณนี้ใช่ไหมฮะ เออ เขาบอกว่าเขาคุยกับประธานบริษัทตัวจริงคนนี้มีธุรกิจเป็นร้านขายเครื่องประดับถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ร้าน มีร้านอาหารอีก หก ร้าน มีหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอีกหนึ่งฉบับ แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตอีกสี่แห่งด้วยนะครับ แล้วก็ถามว่า อ้าว แล้วลุงเริ่มธุรกิจเองหรือเปล่า คุณลุงเขาก็เล่าฟังว่า จริงๆแล้วพ่อเขาเริ่มธุรกิจตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดสอง ตอนที่เริ่มธุรกิจเนี่ยเล่าแบบภูมิใจเลยนะ พ่อมีเงินแค่ สองร้อยสิบสอง บาทหรือ ห้า ปอนด์เองนะครับนี่คือเรื่องราวของท่านประธานตัวจริงนะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ว่าในแต่ละปีเนี่ยเขาก็มีรายได้นะมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ เอาแล้วทำไมยังมาขับรถอยู่ล่ะคุณลุง เขาเลยบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการขับรถเนี่ยเอามาช่วยเด็กผู้หญิงในอินเดียได้เรียนหนังสือ อ๋อ ในอินเดียเนี่ยเด็กผู้หญิงแบบไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนให้มีการศึกษาสักเท่าไหร่แต่ประมาณนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นทุกการเดินทางที่เขาขับรถ Uber เนี่ยคือการสนับสนุนการศึกษาของเด็กคนหนึ่งนั่นเอง แล้วเขาก็ทิ้งท้ายกับผู้โดยสารคนนี้เนี่ยที่เอาเรื่องราวมาแชร์กันบอกว่า จงมองโลกในแง่ดี จงมีความสุข และจงซื่อสัตย์ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องมีในชีวิตครับ นี่คือ ประธานตัวจริงของเรานั่นเอง ปิดท้ายเรื่องดีๆที่มาลดีฟกันหน่อยนะฮะคุณผู้ฟังครับมาลดีฟก็ออกกฎหมายห้ามสูบบุหรี่สำหรับคนที่เกิดหลังเดือนมกราคมปี สองพันเจ็ด หรือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเอง คือยังเด็กอยู่อะห้ามสูบบุหรี่และถือว่าเป็นประเทศแรกประเทศเดียวในโลกที่ประกาศใช้กฎหมายแบนสูบบุหรี่สำหรับ ตามรุ่นอายุหรือ Generation Ban นั่นเอง มีผลใช้อย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเพื่อเขาต้องต้องการที่จะคุ้มครองสุขภาพของประชาชนแล้วก็สร้างสังคมปลอดบุหรี่สำหรับคนรุ่นใหม่นะฮะใครที่จะไปเที่ยวมาลดีฟก็เช่นเดียวกันนะฮะ ใครที่มีอายุต่ำกว่าตรงนั้นก็ห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะจ๊ะอันนี้ไม่ใช่แค่ คนในประเทศมาลดีฟเท่านั้นนะฮะนักท่องเที่ยวด้วยก็ต้องใช้กฎนี้เช่นเดียวกันนะครับ เอาล่ะขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันไลฟ์ทั้งบ้านฟ้าบ้านดำและก็บ้านแดงนะครับและนี่คือ Smooth Around the World ประจำวันนี้ครับวันที่สี่พฤศจิกายนครับ